ระทึกกลางดึกเจ้าหน้าที่บุกจับกลางป่ารวบชายต้องสงสัยคาหนังคาเขาพร้อมซากกระจงควายสัตว์ป่าคุ้มครองได้ถึง3ซากพกยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกด้วยครับโทษหนักหลายกระทงแถมยังลักลอบล่าสัตว์ป่าในพื้นที่อนุรักษ์แนวชายแดนอีกด้วย เหตุเกิดเมื่อเวลา 4:30 ของวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ครับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรนะครับในทุกวันครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเดินออกลาดตระเวนตามปกติครับแต่วันนี้เนี่ยไม่ปกติครับได้พบกับชายต้องสงสัย2คนเดินส่องไฟฉายอยู่ในป่ากลางดึกครับเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวออกมานะครับชายทั้งสองก็รีบพยายามวิ่งหลบหนีเข้าป่าโดยทันทีครับแต่ยังโชคดีครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1รายครับเป็นชายวัย50 ปีเท่านั้นเอง จากการตรวจค้นนะครับพบของกลางเป็นยาบ้า1เม็ดครับซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงและที่น่าตกใจกว่านั้นคือซากกระจงควายถึง3ซากครับรวมแล้วเนี่ยหนักกว่า4กิโลกรัมเลยนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ล่าสัตว์หลากหลายชนิดครับเช่นไฟฉายคาดหัวหนังสติ๊กและกระเป๋าเป้ครับทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยพร้อมสำหรับการล่าสัตว์มากแค่ไหน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่ากระจงควายเนี่ยคือตัวอะไรครับกระจงควายเนี่ยชื่อเป็นควายก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นกวางขนาดเล็กครับที่พบเฉพาะในบางพื้นที่ของประเทศไทยลาวและกัมพูชาเท่านั้นครับลำตัวเล็กคล้ายกับกวางเม่นครับมีเขาสั้นและมีขนสีน้ำตาลเข้มครับพบได้เฉพาะในป่าดิบแล้งที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นออกกินเวลากลางคืนครับและมีนิสัยที่ขี้ตกใจสุดๆกระจงควายเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้สูญพันธุ์จากการถูกล่าอีกด้วยครับและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยเพราะงั้นนะครับการพบกระจงควายในพื้นที่ป่านะครับช่วยแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั้นได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ หลังเข้าจับกุมชายคนดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหาหลายกระทงเลยครับตั้งแต่การเสพและครอบครองยาเสพติดประเภทที่1การลักลอบเข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตล่าสัตว์ป่าคุ้มครองและครอบครองซากสัตว์ป่าโดยผิดกฎหมายพร้อมส่งตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดเนี่ยให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบัวเชษดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ อย่างกรณีแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายเท่านั้นแล้วนะครับแต่คือเสียงเตือนที่ดังออกมาจากผืนป่าสัตว์อย่างกระจงควายที่อาศัยในผืนป่าธรรมชาติแบบนี้ต้องมาเสียชีวิตเพราะความโลภของมนุษย์เท่านั้นเองสัตว์ป่าเนี่ยไม่สามารถพูดได้ก็จริงนะครับแต่เราทุกคนต่างมีเสียงของความรับผิดชอบไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่คนเดียวที่สามารถดูแลสัตว์ป่านะครับแต่คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถช่วยกันหยุดวงจรทำลายธรรมชาติได้เช่นกันครับถ้าเจอการล่าสัตว์ป่าแจ้งสายด่วน 1362 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับช่วยกันป้องกันไม่ให้ต้องมีสัตว์ป่าต้องสูญเสียกันอีกเลยครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย